หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบว่า Excel เนี่ยมันมีฟังก์ชันเฉพาะเอาไว้ใช้สำหรับการคำนวณพวกต้นทุนมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะแพรจะสอนทุกคนเนี่ยมาลองใช้ Excel ฟังก์ชันบน Excel เนี่ยคำนวณค่าเสื่อมราคากันค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ ที่เราสามารถคำนวณได้แต่แบบแรกที่แพรจะสอนทุกคนก็คือแบบเส้นตรงนะคะ หรือแบบ เอส แอล เอ็น Straight Line Depreciation ตัวอย่างที่แพรเอามานะคะ ให้มองว่าสินค้าที่เราเอามาเป็นต้นทุนในการทำงานของเราเนี่ยก็จะเป็นมือถือเครื่องหนึ่ง เรากำลังจะมาหากันว่าค่าเสื่อมของแต่ละเครื่องเนี่ยมีเท่าไหร่ บางทีเราเอาไปใช้ประเมินต้นทุนกำไรขาดทุนในธุรกิจของเรา ข้อมูลที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เพื่อคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็จะต้องมีมูลค่าของสินค้านะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะมี หก ชุดข้อมูลนะคะ ที่เรามาพิจารณาค่าของค่าความเสื่อมของแต่ละข้อมูลกัน แล้วก็จะมีค่าซากนะคะ ค่าซากหรือค่า scrap นั่นหมายถึงว่าสินค้าตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณประเมินแล้วว่าคุณจะเลิกใช้มันแล้วซากที่เราไม่ใช้เนี่ยสามารถขายคืนได้เท่าไหร่ก็ในที่นี้เนี่ยแพรกำหนดไว้ สาม ปีนะคะ ถ้าเกิด สาม ปีครบแล้วเราสามารถขายมันเป็นซากได้เท่าไหร่ ตัวนี้เราก็ต้องหาเอาไว้นะคะว่าเป็นราคาเท่าไหร่ ตัวนี้แพรมีสูตรคำนวณง่ายๆนะคะว่าถ้าเกิด iPhone เนี่ยมูลค่าของมันก็จะตกไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นค่าแบบที่ไม่ได้ยึดตามอะไรเลยนะคะแพรแพร คิดว่า iPhone เนี่ยราคาน่าจะตกมากกว่า Samsung นะ ถ้า Samsung แพรให้ มูลค่าเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็คือหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ อันนี้ไม่ต้องสนใจมากนะคะ เป็นค่าสมมุติขึ้นมานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อหาค่าเสื่อมราคานะคะ ก็คือ สาม ค่านี้มีมูลค่าของสินค้า แล้วก็ค่าซาก แล้วก็จำนวนปีที่ใช้งานนะคะ ในสูตรที่เราใช้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือเอาราคาทุนของสินทรัพย์ ก็คือมูลค่าของสินทรัพย์เนี่ยลบค่าซาก แล้วก็หารการใช้งานนะคะ ก็จะออกมาเป็นค่าเสื่อมราคานะคะ ที่เราต้องลบตรงนี้ออกเพราะว่าส่วนสูตรของเราอ่ะแพรลบก่อนนะตรงนี้เป็นสูตรที่แพรวคิดคำนวณแบบวิธีปกตินะคะ เอามาเช็คว่าสูตรที่เราจะใช้เนี่ยมันได้ค่าเท่ากันหรือเปล่า อ่า สูตรของเราในที่นี้ก็คือ เอส แอล เอ็น คือดีมากเลย คือมันค่อนข้างที่จะตรงตัว แล้วก็วงเล็บเปิด สูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูตรงนี้เขาเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราตั้งค่าได้ครบนะคะ ก็ค่อยๆใส่ค่าเข้าไปในสูตรได้เลย อย่างแรกคือใส่คอส ก็คือมูลค่าสินค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือ salvage ก็คือค่าซากตรงนี้ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ Life Life ตรงเนี้ยแล้วแต่เลยว่าค่าเสื่อมราคาที่เราคิดจะเป็นจำนวนต่อปี ตรงนี้ก็ต้องใส่เป็นหน่วยปีนะคะ ถ้าเกิดเป็นต่อเดือน ก็ให้ใส่ตรงนี้เป็นเดือนนะคะ ในที่นี้ตัวอย่างแรกเราใส่เป็นปีก่อน ว่าถ้าเกิดใช้งาน สาม ปีค่าเสื่อมราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ กดออกมามันจะเป็น S ดอลลาร์นะ ถ้าเราไม่ต้องการให้เป็น S ดอลลาร์เนี่ยเราอยากให้เป็นตัวเลขธรรมดานะคะ ก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น number ธรรมดา ไม่ต้องเป็นดอลลาร์ แล้วก็ลากลงมานะคะ ทีนี้เราก็จะได้ค่าเสื่อมราคาของสินค้าแต่ละชนิดแล้ว ทีนี้ถ้าตัวนี้เป็นปีต้องการแยกว่าค่าเสื่อมราคาหรือแยกต้นทุนออกมาเป็นรายเดือนสิ จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดอายุการใช้งาน สาม ปีก็เอา สามคูณสิบสอง ค่าเสื่อมราคาก็จะลดน้อยลงนะคะ สำหรับการคำนวณค่าเสื่อมราคาแบบ เอส แอล เอ็น นะคะ เราจะสังเกตว่าค่าเสื่อมราคาเนี่ยจะมีเท่ากันทั้ง สาม ปีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการที่จะคำนวณค่าเสื่อมราคาแบบชนิดอื่นๆนะคะ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอส วาย ดี ดี บี ดี ดี บี หรือ วี ดี บี พวกนี้นะคะ มีสูตรของ Excel เหมือนกันนะคะ แล้วโอกาสหน้าแพรก็จะเอามาทำเป็นคลิปเพื่อสอนให้กับทุกๆคนอีกนะคะ แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้ หรือว่าจะ inbox มาถามแพรโดยตรงก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ